สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กิ๊กก็พาทุกคนมาอยู่ที่ เอ่อ ในป่านะคะ เราก็จะมาเก็บเกาลัดกันนะคะ แล้วก็มันป่านี้ก็จะมีเห็ดด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องไปดูก่อนว่าปีนี้มันจะมีเหมือนปีที่ผ่านมาไหมนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ตามกิ๊กไปดูเลยค่ะ มีเห็ดอยู่นะคะ แต่ว่าเห็ดดอกมันเล็กมากเลยนะคะ ดอกมันเล็กแล้วก็ไม่สวยนะคะ กิ๊กก็จะไม่เก็บนะคะ เพราะว่าปี ปีที่กิ๊กเคยมาเก็บนะคะ ดอก ดอกมันใหญ่นะคะ ดอกใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ อันนี้กิ๊กก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะคะ ว่ามันดอกเล็ก แล้วก็มันก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่กินได้ แต่วันนี้ที่กิ๊กมาก็คือกิ๊กจะมาเก็บลูกเกาลัดนะคะ กิ๊กก็มองดูว่าต้นไหนเป็นลูกเกาลัดนะคะ แต่กิ๊กก็จะถ่ายพวกเห็ดให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะดอกเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะหัก มันก็จะหักแบบนี้นะคะ เห็ดพวกนี้ก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ว่าดอกมันเล็กมากเลยนะคะ แฟนกิ๊กก็กำลังเดินไปหาดูว่า เอ่อ เอ่อ มีลูกเกาลัดหรือเปล่านะคะ ว่ามัน เอ่อ ตอนนี้ว่ามันจะร่วงหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เห็ดนะคะ เนี่ยดอกขาวๆ กิ๊กก็ถ่ายไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อย ไม่ได้ซูมนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ
Pardon?
Yeah.
Why, this here now how?
Maybe finished already.
No. You see plenty on the floor, not here.
กิ๊กก็ไม่ ไม่ได้เก็บมานะคะ กิ๊กไม่รู้ว่าเป็นเห็ดกินได้หรือไม่กินได้นะคะ
Rita, you see plenty shells.
กิ๊กไม่รู้เรื่องเห็ดนะคะ
Few small ones here only.
เพราะว่ากลัว กลัวเอิ่ม
Rita, look. Look here, look.
กลัวตายเพราะเห็ดนะคะ
None. Usually full on the floor.
แฟนกิ๊กก็บอกว่าไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าปกติมันจะหล่นร่วงลงกับพื้นก็จะเห็นกันนะคะ
Look,
นี่ก็ไม่มี
odd one.
แต่ก็จะมีลูกเขียวๆอยู่ลูกสองลูกนะคะ
Look, you see here, look.
อืม
What are these down here?
What alarm John?
Oh, the gate.
แกก็ไม่เห็นเกาลัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีเนี่ยลูกเขียวๆเนี่ย ก็มีมีร่วงแต่เหมือนแบบมันยังไม่สุกดีนะคะ เกาลัด ก็ต้นเกาลัดนี่ก็เป็นต้นสูงนะคะ อันนี้ก็เห็ดนะคะ เนี่ยเห็ด John big rain now. เนี่ยค่ะ ฝนก็ตกลงมาแล้วนะคะ เนี่ย ฝนตกแรงมากเลย ก็ไม่มีเห็ดเลยนะคะ แล้วก็เกาลัดก็ไม่มีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีแต่ป่า แล้วก็วันนี้ก็ฝนก็ตกลงมานะคะ กิ๊กก็กิ๊กก็ไม่มีเกาลัดกับเห็ดให้ทุกคนเอ่อได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็กิ๊กก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็พามาดูป่า ก็แฟนก็เดินดูจนทั่วแล้วนะคะ ก็ไม่มี เนี่ยค่ะ ป่าเห็ดของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รกมากนะคะ เอาละค่ะ ยังไงกิ๊กก็ต้องขอขอบทุกขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกิ๊กนะคะ ก็วันนี้นะคะ กิ๊กก็ไม่ได้เห็ดเลยค่ะ มีเอ่อกระบุงเอ่อว่างเปล่านะคะ เอ่อเกาลัดก็ไม่ได้นะคะ นี้กระบุงบ้างว่างเปล่าจริงๆค่ะ กิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ